ภายหลังพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 คลัสเตอร์ใหญ่ในพื้นที่ตลาดโรงเกลืออำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว 2 วันติดต่อกัน รวมมีกว่า 553 ราย จากการระดมตรวจหาเชื้อเชิงรุกกว่า 2,400 คน ซึ่งไม่รวมยอดผู้ติดเชื้อก่อนหน้านี้ที่ถูกส่งไปกักกันที่สถานปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลฟากห้วยอีกหลายร้อยคน ทำให้โรงพยาบาลสนามสุขเจริญไกรศรีที่เพิ่งจัดตั้งบริเวณโดมลานจอดรถด้านหลังห้างสตาร์พลาซ่าบริเวณหน้าด่านผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกซึ่งทางจังหวัดสระแก้วจัดให้เป็นสถานที่รักษาชาวกัมพูชาที่ตรวจพบเชื้อกว่า 500 คนเริ่มจะคับคั่งและเกิดปัญหาความแออัดโดยวันนี้เกิดปัญหาห้องน้ำไม่เพียงพอเนื่องจากมีอยู่เพียง 10 ห้องเท่านั้น ล่าสุดนายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วได้ออกคำสั่งจังหวัดสระแก้วตามมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ฉบับที่ 45 และ 46 เมื่อวานนี้ได้กำหนดพื้นที่สถานการณ์เฉพาะในพื้นที่ตลาดโรงเกลือทั้งหมดโดยห้ามคนไทยและกัมพูชาในพื้นที่เข้าออกและห้ามคนจากนอกพื้นที่เข้าไปในพื้นที่เสี่ยงดังกล่าว ตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 24 สิงหาคมนี้รวม 21 วันหรือจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงยกเว้นการขนส่งสินค้าและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเท่านั้นโดยให้พนักงานเจ้าหน้าที่ฝ่ายสาธารณสุขดำเนินการจัดตั้งหน่วยคัดกรองและนำผู้ติดเชื้อเข้ารับการรักษาตามกระบวนการของสาธารณสุข โดยทางด้านเจ้าหน้าที่ทหารพรานกองร้อยทหารพราน 1201 พร้อมกับตำรวจสภ.คลองลึกและฝ่ายปกครองได้นำแผงเหล็กมาปิดกั้นพื้นที่เข้าออกทุกด้านรอบพื้นที่บริเวณตลาดโรงเกลือทุกตลาดพร้อมตั้งด่านตรวจสอบบุคคลเข้าออกอย่างเข้มงวดนอกจากนี้ผู้ประกอบการร้องเรียนว่าต้องการให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้ามาตรวจคัดกรองผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมหลังตรวจแล้วพบว่ามีผู้ติดเชื้อและหยุดไปเนื่องจากภายในตลาดนั้นมีชาวกัมพูชาประมาณ 10,000 คนและคนไทยอีกจำนวนหนึ่งโดยให้ตรวจทุกคนเพื่อนำคนติดเชื้อออกไปรักษาและออกใบรับรองยืนยันหากใครไม่ตรวจต้องดำเนินคดีเพื่อให้เชื้อหมดไปจากพื้นที่แห่งนี้ด้วย ยุทธนาพึ่งน้อยรายงาน จากกรณีที่สบค.ได้ออกประกาศและปรับให้จังหวัดปราจีนบุรีเป็นพื้นที่สีแดงเข้มด้วยจากการลงพื้นที่ตรวจสอบการล็อกดาวน์วันแรกพบว่าร้านอาหารตามสั่งร้านสะดวกซื้อตลาดสดภายในเขตพื้นที่อำเภอกบินทร์บุรีในตำบลหนองกี่ซึ่งเป็นชุมชนเมืองและมีตลาดขนาดใหญ่ย่านนิคมอุตสาหกรรมหนองกี่หรือบ้านโคกอุดมและเป็นศูนย์กลางเชื่อมการคมนาคมระหว่างภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสานใต้ลาวกัมพูชาที่เชื่อมโยงส่งสินค้าท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบังซึ่งมีร้านอาหารตามสั่งและร้านสะดวกซื้อได้ปิดในเวลา 21 นาฬิกาจนถึง 4 นาฬิกาตามมาตรการคุมเข้ม ซึ่งทางจังหวัดปราจีนบุรีอยู่ในกลุ่มหนึ่งใน 29 จังหวัดที่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดหรือสีแดงเข้มโดยจากการลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าร้านอาหารตามสั่งไม่มีการตั้งโต๊ะสั่งนั่งทานภายในร้านแต่อย่างใดโดยจากการสอบถามพ่อค้าแม่ค้าขายอาหารตามสั่งเล่าว่าหลังจากที่มีการสั่งงดทานบริเวณในร้านทำให้ยอดการขายอาหารลดลงกว่าครึ่งชนิดแทบไม่มีคนซึ่งน้อยกว่าการขายตามภาวะปกติที่มีคนลดลงมาอย่างต่อเนื่องก่อนหน้านี้แล้วเนื่องจากในพื้นที่มีผู้ป่วยโควิด -19 ระบาดไปทั่วเฉพาะในเขตโรงงานอุตสาหกรรมกบินทร์บุรีทำให้ผู้ใช้แรงงานในเขตนิคมอุตสาหกรรมไม่กล้าที่จะเดินมาสั่งอาหารกินโดยผู้คนหายไปตั้งแต่หัวค่ำไม่กล้าออกจากบ้านเลิกงานก็เข้าไปพักหรือดับไฟเข้ามุ้งนอนกันแต่หัวค่ำ ยิ่งเคอร์ฟิวก็ต่างพากันเกรงกลัวกฎหมายลดลงอีกเท่าตัวรถยนต์ขนส่งการคมนาคมไม่สามารถข้ามเขตได้ส่งผลให้เศรษฐกิจย่านชุมชนเมืองใหญ่อุตสาหกรรมตลาดบ้านโคกอุดมพังฮวบทันทีกลายเป็นเมืองเงียบสงบเหมือนกับเมืองร้างในวันแรกของการเคอร์ฟิว ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน นายแพทย์อภิชัยลิมานนท์นายแพทย์สสจ.จังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมทีมรองนายแพทย์สสจ.กาฬสินธุ์ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ร่วมกันปล่อยรถพยาบาลรับส่งผู้ป่วยโดยงบเงินกู้โควิด -19 จากรัฐบาลจำนวนทั้งสิ้น 16 คันที่บริเวณลานสนามกีฬากลางจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลต่างๆในพื้นที่ใช้ในการรับส่งผู้ป่วยโควิด -19 โดยนายแพทย์อภิชัยลิมานนท์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่ารถรับส่งผู้ป่วยหรือรถกู้ชีพฉุกเฉินทั้ง 16 คันดังกล่าวได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงสาธารณสุขในงบเงินกู้เพื่อแก้ปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยส่งมอบให้กับโรงพยาบาลกำมะลาไสยเขาวงคำม่วงดอนจานท่าคันโทนาคูนามนยางตลาดร่องคำสมเด็จสาสขันสามชัยหนองกรุงศรีห้วยพึ่งห้วยเม็กแห่งละ1คันและโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์จำนวน2คันทั้งนี้เพื่อนำไปใช้บริการรับส่งผู้ป่วยโควิด -19 เป็นหลัก และในอนาคตเมื่อสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายก็จะให้บริการสำหรับรับส่งผู้ป่วยโดยทั่วไป ทางด้านนายณัฐวัฒน์พิมพนิษฐ์หรือสจ.เบนซ์รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยนายกีรติการพิมพนิษฐ์เลขานุการนายกอบจ.กาฬสินธุ์เป็นตัวแทนนายวิรัตพิมพนิษฐ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและนางมลิกาแสนภักดีประธานนักบริหารระดับสูงธรรมศาสตร์เพื่อสังคม ร่วมเป็นสะพานบุญส่งมอบเครื่องช่วยหายใจจำนวน1เครื่องมูลค่า 220,000 บาทให้กับโรงพยาบาลกาฬสินธุ์เพื่อใช้ประโยชน์ในการดูแลรักษาผู้ป่วยในโรงพยาบาล โดยมีนายแพทย์ประมวลไทยงามศิลป์ผอ.โรงพยาบาลกาฬสินธุ์พร้อมกับเจ้าหน้าที่ร่วมรับมอบ นอกจากนี้ยังได้ร่วมมอบสนับสนุนค่าน้ำมันจำนวน 10,000 บาทแก่สมาคมเมตตาธรรมทิพยสถานกาฬสินธุ์เพื่อใช้เป็นค่าน้ำมันในการรับส่งผู้ป่วยกลับมารักษาตัวที่บ้าน และยังร่วมกับนายประภาสคงคาวิสัยมอบน้ำยาฆ่าเชื้อเครื่องฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อหน้ากากน้ำดื่มและเจลแอลกอฮอล์ให้กับมูลนิธิใจถึงใจกาฬสินธุ์เพื่อใช้ในการปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือสังคมด้วย ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน วันนี้พันตำรวจเอกสราวุธ นิชวีราชผู้กำกับการ 7 ตำรวจน้ำนราธิวาสและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแถลงข่าวการตรวจยึดใบกระท่อมสดพร้อมจับกุมผู้ต้องหา1รายคือนายแวยีวาจิอายุ 35 ปีพร้อมกับของกลางใบกระท่อมสดจำนวน 19 ถุงรวมน้ำหนัก 180 กิโลกรัมพร้อมกับรถยนต์มิตซูบิชิสีเทาที่ใช้บรรทุกมาเพื่อนำตัวไปดำเนินคดีโดยก่อนการจับกุมเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากสายข่าวว่าจะมีการลักลอบลำเลียงใบกระท่อมสดโดยใช้รถยนต์กระบะจากพื้นที่อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสเพื่อส่งยาเสพติดไปยังปลายทางในพื้นที่จังหวัดปัตตานี จนกระทั่งในเวลาต่อมาตำรวจได้ตั้งจุดตรวจจุดสกัดบนถนนสายน้ำพุเสด็จสนามบินหมู่ที่ 2 ตำบลตะบอยะอำเภอยี่งอและมีรถยนต์กระบะคันดังกล่าวขับเข้ามายังจุดตรวจเจ้าหน้าที่จึงขอตรวจสอบจนกระทั่งพบของกลางบรรจุในถุงพลาสติกสีดำขนาดใหญ่วางอยู่บนเบาะของรถยนต์เจ้าหน้าที่จึงตรวจยึดของกลางและนำตัวมาสอบสวนในเบื้องต้นที่กองบังคับการตำรวจน้ำนราธิวาสโดยทางด้านนายแวยีผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าใบกระท่อมดังกล่าวได้รับการว่าจ้างให้ขับรถยนต์นำใบกระท่อมสดไปส่งให้กับลูกค้าคนหนึ่งในพื้นที่จังหวัดปัตตานีโดยในเบื้องต้นยังไม่ยอมเปิดเผยถึงตัวบุคคลที่ว่าจ้างรวมทั้งผู้รับในพื้นที่จังหวัดปัตตานีอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่จะนำซิมการ์ดโทรศัพท์มือถือของนายแวยีไปขยายผลเพื่อจับกลุ่มเครือข่ายที่ร่วมขบวนการมาดำเนินคดีต่อไป นูอารีซายาเยเรรายงาน นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเรียกประชุมร่วมหน่วยงานความมั่นคงชายแดนทหารตำรวจตม.องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำท้องที่ภาคเอกชนที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาดตำบลคลองใหญ่อำเภอโป่งน้ำร้อนเพื่อหารือแนวทางการแก้ไขปัญหาหลังจากรัฐบาลกัมพูชาสั่งล็อกดาวน์ประเทศห้ามคนกัมพูชาข้ามจังหวัดและไม่รับแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชากลับประเทศทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ส่งผลให้แรงงานชาวกัมพูชาที่ทำงานในไทยแล้วหลบหนีออกจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดยังตกค้างที่อำเภอโป่งน้ำร้อนและอำเภอสอยดาวจำนวนหลายราย ซึ่งการเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวข้ามจังหวัดถือเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนพรบควบคุมโรคผู้นำพามีความผิดคดีอาญา ดังนั้นทางจังหวัดจันทบุรีจึงประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนผู้ที่รู้เห็นเป็นใจหรือนำพาแรงงานต่างด้าวข้ามจังหวัดเข้ามาในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีหากพบเจอจะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเฉียบขาดทันที อย่างไรก็ตามสำหรับแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาที่หลบหนีเข้ามาในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีอย่างผิดกฎหมายซึ่งขณะนี้มีประมาณ100กว่าคนแล้วตามหลักมนุษยธรรมทางจังหวัดได้เตรียมพื้นที่กักกันพักคอยหากทางกัมพูชาคลายล็อกดาวน์ก็จะผลักดันกลับประเทศทันทีโดยในเบื้องต้นได้เตรียมสถานที่ไว้สำหรับกักกันพักคอยแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีออกจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดไว้จำนวน3แห่งคือบริเวณสวนสุขภาพลานจอดรถของเอกชนตลาดบ้านผักกาดสำนักสงฆ์สมใจนึกบ้านซับตาเมาและที่วัดโพสีตำบลทุ่งขนานอำเภอสอยดาวซึ่งหากสถานการณ์คลี่คลายกัมพูชาคลายล็อกดาวน์แล้วก็จะผลักดันแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีออกมากลับสู่ประเทศทันที จรัญ บรรยงเสนารายงาน